เว้าตรงๆเลยแม่นบ่
อืม
เว้าตรงแบบ ตื่นเต้นแบบรุนแรงนะแบบโอ้ยเว้าง่ายซะห้างอิหยังคนมาหลายแท้แบบ
มีแต่คนงามๆพร้อมเนาะ <chuckles>
มีคนงามๆว่าซี้ซะ ผิวพรรณเพิ่นแบบโอ้
เออเนาะ
คน ละทีมกับเราเลยเราเลยว่าส่ำบ้านนอกเข้ากรุงแหม
เนาะ ส่ำบ้านนอกเข้ากรุงได้เนาะเราสองคนนี่
โอ้ยข้อยก็
มาพ้อคนในเมืองก็รู้สึกตื่นเต้นเนาะ
มา <chuckles>
ตื่นตาตื่นใจแรงสุดยอดสุดยอดจ้ะทุกคน
แม่น สุดยอดสุดยอดตื่น
สุดยอดแรงอีหลีเนาะ
แม่น
โอ้ย
ว่าสิว่าใดข้อยก็
ม่วนบ่ พี่ใหญ่ม่วนบ่
เว้าง่าย ข้อยเป็นคนเมารถแม่นบ่
เออ
มาเห็นแนวนี้ข้อยว่าเอ้าลืมคำว่าเมาบ่เมื่อย วันนี้แหละตื่นเต้นนี่แหละได้มองเบิ่งข้อยว่าคนคือมาหลายแท้
เนาะแล้วก็เห็นความสวยงามของห้างเพิ่นเนาะ
แม่นความสวยงามของห้างเพิ่น
ความสวยงามอลังการของห้างเพิ่นเนาะ โอ้
เออแม่นเพราะว่า
บ่น่าเชื่อเนาะ ว่าบ้านเมืองเพิ่นสิสวยงามขนาดนี้เนาะ
แบบ แม่นแม่น
บ่เคยมาจักเทื่อพี่น้องมาอยู่กรุงเทพก็ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องเนยเด้อจ้า มื้อนี้แม่น้องเนยก็ อยู่ที่ สยามพารากอนบ่จ้าทุกคน มาฮอดแล้วฝนก็ตกบาดทีนี้โอ้ยเนาะจ้า เบิ่งจ้าทุกคนฝนตกแฮงๆ มาครั้งแรกก็ฝนตกซ้ำบาดนี้ทุกคน ภาพบรรยากาศหน้าห้างเพิ่นเนาะ เบิ่งจ้าทุกคนนี่ก็สิคือ ทางเข้าห้างเพิ่นเนาะ บ่รู้ว่าเป็นห้างอิหยังเด้อจ้าทุกคนเพราะว่าแม่น้องเนยก็บ่เคยมาเนาะเพิ่งเคยมาเป็นครั้งแรกเด้อจ้าทุกคนเบิ่งจ้าทุกคน คนคือมาหลายคักหลายแหน่แท้ โอ้ มีแต่ชาวต่างชาติเนาะ นี่บ่เขาเอิ้นสยามเมืองยิ้มเนาะจ้าทุกคน ชาวต่างชาติก็มาหลายหลายเนาะ ป๊าห้างเพิ่นปะแม่น้องเนยก็สิพาเขาไปย่าง ห้างเพิ่นเบิ่งเนาะ ว่าสิสวยงามส่ำใดเนาะจ้าทุกคนเพราะว่าแม่น้องเนยก็บ่เคยมาจักเทื่อเด้อ นี่เป็นครั้งแรกที่ ได้มาย่าง ก็บ่รู้ว่าเป็นห้างอิหยังเด้อจ้าทุกคนปะ ก็สิพากันย่างเข้าไปเบิ่งเรื่อยๆเนาะ ว่าบรรยากาศในห้างเพิ่นก็สิสวยงามส่ำใดเนาะจ้าทุกคน ห้างอิหยังเด้เนาะจ้านี่ คนคือหลายคักหลายแหน่แท้ นี่บ่ห้างสยามพารากอนจ้าทุกคน แม่นบ่แม่น้องเนยก็อ่านบ่เป็นเด้อจ้าเพราะว่ามีแต่ภาษาอังกฤษเนาะ <chuckles> มีแต่ภาษาอังกฤษแม่น้องเนยก็อ่านบ่ค่อยเป็นเด้อจ้าทุกคน นี่ โอ้ บรรยากาศหน้าห้างเนาะในห้างเพิ่น อันนี้ก็สิเป็นมุมลานล่าง ของห้างเพิ่นเนาะจ้ะทุกคน ทางออกรถก็หลายหลายจ้ะทุกคนเบิ่ง โอ้ สวยงามอลังการจริงๆเนาะจ้ะ จ้าทุกคนอันนี้ก็สิเป็นมุมหนึ่งของห้างเพิ่นเนาะ จ้าทุกคน สวยงามอีหลี โอ้ ทุกคนจ๋าสวยงามจังเลย ว้าชั้นล่างเนาะจ้านี่ก็คือชั้นถัดมาเนาะ ก็สิเป็นมุมนั่งเป็นร้านอาหารบ่ นั่งกินนั่งดื่มเนาะจ้ะ โอ้อันนี้ก็สิเป็น ชั้นที่3บ่จ้ะทุกคนโอ้เบิ่งจ้ะทุกคน คนแหม คนหลายคักเนาะจ้ะทุกคน ห้างเพิ่นก็สวยงามอีหลีเนาะ อื้อฮือ นี่ก็สิเป็นมุมข้างบนเนาะจ้ะทุกคน โอ้ นี่ก็สิเป็นมุมข้างบนเนาะจ้ะโอ้สวยงามจริงๆนี่จ้ะทุกคน โอ้ ครั้งแรกนะเนี่ยที่เคยมาเนาะ อ่ะ แม่สิพาย่างขึ้นไปชั้นข้างบนเนาะ ว่ามีอิหยังเนาะ สิลองขึ้นไปเบิ่งเนาะจ้ะทุกคนไปกันเลย ทุกคนจ๋าตอนนี้แม่น้องเนยก็สิขึ้นไปชั้นบนเนาะ ชั้นบนของ ห้าง สยามพารากอนบ่จ้ะ <laughs> โอ้ ตอนนี้แม่น้องเนยก็สิขึ้นไปอีกที่ชั้น อีกชั้นหนึ่งเนาะจ้ะโอ้จ้ะทุกคน โอ้ ข้างนอกเขาโค้งจ้ะทุกคน ก็สิประมาณนี้เด้อ ทุกคนจ้ามุมนี้ก็สิเป็น จุดขายรถเนาะ อ๋อ อีก10ชาติสิได้บ่ได้ขี่บ่เนาะคันแบบนี้เนาะ สิได้มีนำเขาอยู่บ่เนาะจ้ะทุกคน
แล้วก็ฮู้เด้
จ้ะทุกคนอันนี้ก็สิเป็นมุมขายรถเนาะ โอ้สวยจริงๆ ทุกคนจ้า โอ้โห รถอีหยังเนาะคือสวยงามแท้จ้ะ โอ้ โอ้ สวยงามจริงๆ รถหรูเนาะจ้ะทุกคน ไป ห้างเพิ่นเนาะจ้ะทุกคน สวยงามอีหลี ตอนนี้แม่น้องเนยก็อยู่ที่ชั้น2เนาะจ้ะทุกคนเบิ่ง ข้างล่าง ข้างล่างโอ้สวยงามเนาะจ้ะทุกคน โอ้ ทุกคนจ๋าตอนนี้แม่น้องเนยกะ สิลงไปชั้นล่างเนาะจ้ะทุกคน ลงไปชั้นล่างแล้วมาย่างเบิ่งห้างเพิ่นเนาะ หรูหราอลังการงามอีหลีเนาะจ้ะทุกคนโอ้ เพิ่งเคยมาเป็นครั้งแรกเนาะแม่น้องเนยก็มาเห็นก็ตื่นตาตื่นใจ โอ้ สุดยอดอีหลีจ้ะทุกคนสุดยอดอีหลี สุดยอดในความงามของห้างเพิ่นเนาะบ้านเพิ่นเนาะ โอ้ จักแม่นสวยแม่นงามคักเนาะ คนก็หลายหลายมีแต่ชาวต่างชาติ สวยทุกมุมเลยเนาะจ้ะทุกคนปะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้ะทุกคนก็มาถ่ายเบิ่งห้างเพิ่นเนาะ ห้างบ้านเพิ่นจังแม่นสวยงาม อลังการอีหลีเนาะ โอ้ คนค่ะ ตอนนี้แม่น้องเนยก็สิออกจากห้างแล้วเด้อจ้าทุกคน ลง จากห้างแล้วมันก็สิเป็นกระเป๋าเนาะจ้าทุกคนโอ้ร้านกระเป๋า งามอีหลีเนาะแม่น้องเนยคือสิบ่มีเงินซื้อหรอกจ้าได้แค่เบิ่งนี่ล่ะ คือสิแพงอีหลีเนาะจ้าทุกคน ตอนนี้ก็แม่น้องเนยก็อยู่กับพี่ใหญ่เนาะจ้าทุกคน ก็สิถามพี่ใหญ่ก่อนเด้อว่า เป็นจั่งใดน้อพี่ใหญ่ได้มาย่างอั่นห้างสยามพารากอน
โอ
เป็นครั้งแร้กรู้สึกจั่งใดน้อ
ให้
10กว่าปีแล้วเนาะก็สิเว้าเนาะ
แม่นๆก็
บ่เคยเข้ามาแบบในเมืองมาเล่นมาเที่ยวจักเทื่อเนาะ
เออ
เออ นี่ก็เป็นครั้งแรกนะที่มาย่างเบิ่งแบบว่า
จักสิว่าอะไรนะ เออ
มาย่างพาพี่พาน้องแบบว่า มาเบิ่งนะจ๊ะมาชมบรรยากาศเนาะมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งบรรยากาศเนาะ
นี่แหละ ก็บ่
ของห้างเพิ่น
อืม แม่น่ะได้แต่มอง
อืม เนาะ
ได้แต่มองอย่างเดียวเด้อนี่
งามอีหลีเนาะพี่ใหญ่เนาะโอ๊ย
ได้แต่มองพี่น้องเอ้ยข้อยก็ เว้าง่ายก็ ตื่นเต้นรุนแรงอะนะแบบ
อืมเนาะ
จักสิเว้าบรรยายแนวใด
บอกไว้คำเดียวว่า
ยกโป้ให้
สุดยอดเนาะ
เออแม่น
สุดยอดอีหลีจ้ะทุกคน
แม่นๆก็นี่แหละได้เจริญหูเจริญตาเว้าง่ายๆซะ
อืม อืม <chuckles>
มาออกข้างนอก <chuckles> ให้ข้อยเว้าซะข้อยมาอยู่นี่เท่าไรปีข้อยก็มาสยามพารากอนครั้งแรกในชีวิตอีกซ้ำเหยียบครั้งแรกมื้อใดนี่น่ะวันที่เท่าใด
เนาะ มื้อนี้วันที่เท่าใดเนาะที่20 เนาะ
วันที่ 20 บ่ ข้อยสิจำไว้พี่น้องเอ้ยข้อยมาเลิศสยามพารากอนครั้งแรกนี่คือวันที่20เดือนสิงหาเนาะ
จ้ะ เดือนสิงหาเนาะ
บ่แม่นอิหยังข้อยก็บ่เคยมา สิว่าข้อยบ้านนอกเขากรุงก็ยอมรับนะแบบ
โอ๊ ย แม่นอยู่ เนาะ
เราก็บ่เคยไปไสแบบบ่แม่นบ่เคยดอกหมู่ชวนก็บ่ไปนู่นไปนี่พอได้ไปมาอีกทีก็ในนี่แหละว่าอู้คนก็คือมาหลายกะล้อกะเดี้ยแท้
อืม
หลายอีหลีแหมแต่ละชั้นมันมีจักชั้นข้อยก็ยังบ่รู้นะ
แม่นอืม เนาะ
นี่นะ
เนาะก็เพิ่งมาย่างครั้งแรกเนาะโอ๊ยทุกคนจ๋า
เออ มีทุก
ยังกับบ้านนอกเขาในกรุง
มีทุกประเทศบ่มีทุก
บ้านนอกเข้ากรุงก็จะ
บ่แม่นหยังยุโรป
เป็นแบบนี้แหละ
คนต่างชาติเพิ่นก็หลายเนาะมาเที่ยวนี่เนาะป๊า
อืม มีแต่ชาวต่างชาติเนาะ
ข้อยก็ เออ
ป๊า
ชาวต่างชาติอีหลีนะ
นี่บ่เมืองสยามเมืองยิ้มเพิ่นว่าเนาะ
เออ
แบบ ชาวต่างชาติเพราะว่าเป็นชาติใดประเทศใดเนาะ
ก็ อืมได้มา
ก็สิมาเล่นมาเที่ยวประเทศไทยเนาะ
แม่นมาซื้อมาชมมาเออความเจริญ
โอ้ เนาะเบิ่งความเจริญเนาะความสวยงามของบ้านเพิ่นเนาะ
แม่น แม่นนี่นะ
โอ้โฮอืม
ข้อยก็เลยแต่มองยืนมองนะนี่มองอีหลีเด้อพะโว้พะเว้แบบ
อืม
กระต่ายตื่นตูมอะนะแบบ จักสิบรรยายจั่งใดความตื่นเต้นก็ดาย
<chuckles> โอ๊ยเนาะจ้ะทุกคน
แบบว่า
เก็บ
นี่แหละเราอยู่ชั้นใดก็ยังบ่รู้
อืมชั้นใดเนาะนี่เนาะ
เออ
อืมเป็นชั้นใดของห้างเนาะนี่เนาะ
เออ
ก็สิย่างเล่นย่างไปเรื่อยๆเนาะเก็บภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่ง
แม่นๆ
ชมนำกันเด้อจ้าทุกคน โอ๊
<chuckles>
ย งามอีหลีเนาะพี่ใหญ่เนาะ
เออ
ของก็คือสิมีแต่แนวแพงๆเนาะ
โอ้ยเอาเราเลย แค่ย่างมาเบิ่งมาชมเบิ่งกะดีใจนะถ้าซื้อคงสิบ่มีเงินซื้อคือเพิ่นดอก
มันแพงเนาะ
มันแพงเฮาบ่มีเงินหลายคือบอกง่ายซะเฮาก็สิได้เบิ่งได้ชมอย่างเดียวว่า แบบหรูหราแบบ
อลังการขนาดใดเนาะ คลิปนี้ก็ จบส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อกะฝากกดติดตามช่องแม่น้องเนยนะเด้อจ้ากดติดตามกดไลค์กดแชร์นำแน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ผ่านกด YouTube ไวๆเด้อจ้าขอบคุณจ้า สวัสดีจ้าได้ก็ฝากช่องอันใหญ่หมวดตัวนำแน่เด้อจ้าทุกคนเพิ่นกะน้องใหม่เพิ่นกะเพิ่งเฮ็ดเนาะจ้าทุกคนกะเพิ่ง ยังบ่ทันมีคนติดตามหลายเด้อจ้าทุกคนกะฝากช่อง ใหญ่หมวดตัวนำแน่เด้อ จ้าขอบคุณจ้า